มาครับ ตัวถูกๆมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone XR 64 GB นะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับ จอเดิม แต่ว่าสแกนหน้าเสียนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเช็คสแกนหน้าก่อนนะครับว่ามันเสียเพราะอะไร สแกนหน้าเทานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสแกนหน้าเทา คือตัว ที่เราต้องคลิกเข้าไปสแกนหน้าเนี่ยมันเทานะครับ มันกดเข้าไปไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องสีแดงนะครับ โมเดลไทย ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ไม่ค่อย เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่มีรอยอะไรนะครับ ไม่มีรอยอะไร ฝาหลังสวยนะครับ กระจกเดิมแท้ นะ ตัวนี้นะครับ 64 กิก เปิดราคา 5,700 บาท เครื่องเดิมๆนะครับ สแกนหน้าไม่ได้อย่างเดียวนะ แล้วก็ตัวของจอนะครับ มี Two Tone มี Two Tone นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน18 แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ iOS เวอร์ชัน18 แล้วเรียบร้อยอ่ะ เข้าไปใกล้มันจะได้เห็น เข้าไปอีกให้มันโฟกัส โอเคนะครับ อัปเดตเป็น 18.0 แล้วเรียบร้อย แบตเตอรี่ก็เก็บดีนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มาอยู่กับผมใน3วัน ผมชาร์จแบตไว้นะครับ ปิดเครื่อง เปิดเครื่องมานะครับ แบตก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ชาร์จไว้เกือบเต็มก็ 97% เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ไม่เก็บประจุ หรือบอร์ดมีอาการกินกระแสนะครับ แบตเตอรี่มันก็จะไม่เหลือแน่นอนนะครับ มันก็จะโดนกินไปเรื่อยทั้งวันนะ แต่ว่าตัวนี้ปกตินะครับ ส่วนเบต้าแบตตัวนี้ย้ำว่าแบตเดิมนะครับอยู่ที่ 79% ก็เป็นธรรมดาของมือ2นะครับ กับมือถืออายุประมาณนี้แบต 79% ก็ถือว่าดูแลดีมาประมาณนึงอ่ะ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือว่าอาจจะซื้อมาเป็นล็อตหลังๆแล้วเรียบร้อยเนาะ ตัวเครื่องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังโอเค ถ้าใครซื้อไปเซลฟี่โอเคนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ากล้อง XR เนี่ย ใช้งาน ง่ายกว่าพวก Pro Max เยอะนะครับ ลูกเล่นมันไม่ต้องอะไรมากเลยพวก Pro Max นี่ เฮ้ย ผมชอบมาตรฐานกล้อง iPhone นะ มันมาตรฐานเดิมตลอด หรือมันไม่เพิ่มมาตรฐานวะ <laughs> ผมลองกล้องหน้านะ กล้องหน้าก็อาจจะ ซีดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันให้แสงสว่าง นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก iPhone 14 15 Pro Max อะถ่ายออกมาแล้วมันจะออกเหลืองๆนะ อันนี้คือกล้องหน้าของมันนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเบ้าหน้าผมมันไม่ดีนะครับ มันจะดูแปลกหน่อย แต่โดยรวมกล้องมันโอเคนะครับ ในราคา 5,700 บาทเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าในมูลค่า 5,700 บาท กล้อง iPhone ตัวนี้น่าจะดีที่สุดแล้วในราคามือสองนะครับ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นมือสองนะ อาจจะดีอันดับ top 3อ่ะ top 3 top 4อ่ะ แต่อาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้กันไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องเล่นเกมนะครับ เกมตลาดยังโอเคไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าจะเล่นให้สุดเลยอาจ จะสะดุดบ้างนะครับ ผมกล้าพูดเพราะว่าชิปเซ็ตตัวเนี้ยมันหลายปีแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เน้นหนักเรื่องของทางเล่นเกมนะครับ เรื่องของ power up ของชิปเซ็ตเนี่ย ถ้าเทียบกับ iPhone 11 นะครับ ห่างกันเยอะเพราะ iPhone 11 มันแรงขึ้นมันกระโดดฟึบไปเลยนะ ตัวนี้เราใช้โซเชียลใช้โดยรวมอะไรมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้พูดในมุมมองของราคา 5,700 บาทนะครับ สมมุติถ้าผมมีเงิน 5,000 ถ้าให้ผมเลือกระหว่าง Android กับ iPhone ผมเลือก iPhone นะครับ เพราะว่า Android ในราคา 5,000 มือสองเนี่ย ถ้าจะหามือถือที่เป็นมาตรฐานที่ใช้งานทั่วไปก็ดี ความเสถียรดีกล้องดีอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ สมมุติถ้าเป็น Samsung ผมเปรียบเทียบกับเป็น S20 FE แล้วกัน S20 FE ข้อดีก็คือความจุเยอะกว่า หน้าจอเป็น OLED ส่วนเรื่องเล่นเกมก็ดีกว่าเพราะเป็น 865 ได้จอ 120 เฮิรตซ์แต่ เอาจริง ตระกูลนั้นเนี่ยเล่นเกมผมว่ากากเป็น Snapdragon ที่กากกว่าตัวอื่นนะ ถ้าตัดเรื่องเล่นเกมไปตัวนี้กล้องโอเคกว่า ความจุน้อยกว่า แบตเตอรี่น้อยกว่านะ แต่ถ้าเรื่องการใช้งานเรื่องแคกเรื่องค้างอะไร iPhone ไม่ค่อยมีนะครับiPhone ไม่ค่อยมี ถ้ามีอีกทีก็คือปัญหาเครื่องดับรีเซ็ตเองไปเลยนะอ่ะตัวนี้ก็เอาไปนะครับ ในราคา 5,700 บาท ผมว่ารีวิวอาจจะไม่รีวิวอะไรมากนะเพราะของมือสองเข้ามาบางทีมันก็ซ้ำๆกันนะครับ แต่ว่าผมต้องการสร้างความเชื่อมั่นว่าเออซื้อขายผมเนี่ย ผมมีตัวตนจริงนะครับ ผมมีเครื่องจริง ๆ อยู่ในมือ ผมมีคลิปมีหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมอัดคลิปบ่อยหลังๆ อาจจะไม่ได้อัดคลิปนะครับ ขายดีจัดไม่มีเวลาหยอกหยอกหยอก <laughs> เออทุกคนมันก็ต้องมีภาระในชีวิตบ้างอ่ะต้องเข้าใจนะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่แล้ว <laughs> ให้ดูไว้เป็น อ่ะนั่นแหละนะครับ ความเชื่อมั่นแล้วกัน ถ้าจะซื้อผมขายผมว่าเนี่ยนะครับ มีนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ราคานี้รวมส่งส่งฟรีแล้วเรียบร้อยนะครับไปรษณีย์ไทยส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โอนประมาณ ตัดรอบโอนประมาณ3 โมงถึง4 โมงนะครับ แจ้งเลขพัสดุ5 โมง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ตัดรอบส่งประมาณบ่ายนะครับ เพราะว่ามันจะปิดไวกว่าเดิม บางทีนะขัตฤกษ์ปิดครึ่งวันก็มีนะครับ อันนี้ก็จะแจ้งลูกค้าก็ลองสอบถามมาก่อน แต่โดยรวมก็ส่งปกตินะครับ ไม่มีอะไร เนี่ยข้างหลังผมก็bubble นะครับ กล่องใหม่ อันนี้ไซส์ A อันนี้ AB นะครับ แล้วก็มีกล่อง spare ไว้อีกกล่องใหญ่ก็จะเป็น2A กล่อง 2A นะครับ ถ้าใครจะซื้อแท็บเล็ต iPad ผมก็จะหากล่องใหญ่มาให้อีก นะ ส่วนเทป นี่นะครับ เทปกันกระแทก มีเป็นม้วนอ่ะ แต่ผมเก็บไว้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อขายผม <laughs> กูไม่มี สโลแกนร้านเลยเหรอวะ จบที่เราเบาที่ไหนไม่ใช่แล้ว อันนี้ประกอบเข้ามานะครับ ก็ส่งจริงนะเนี่ย อุปกรณ์การส่งผมก็อยู่ครบนะ ส่วน ข้างหลังเนี่ยก็เป็นสต็อกของผมเองนะครับ อันนี้ก็ iQ อันนี้เป็น Apple Watch ติดมือผมนานเหลือเกินไม่ไปสักทีนะ สงสัยต้องขาดทุนจริงๆนะ อันนี้เดิมแท้หมดเลย สวยดีนะครับ สวยดีนะ โอเค อะไรวะ อ๋อ ถูกแล้ว ถ้าใครสนใจนะติดต่อมานะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า iPhone XR มันก็ไม่มีอะไรรีวิวอะนะ